สหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีหรือประเทศเยอรมนีที่เราคุ้นเคยกันครับ เป็นชาติแห่งนวัตกรรมและวิทยาการอย่างแท้จริงคำกล่าวนี้คงไม่ได้เป็นการพูดเกินเลยนะครับ เพราะมีการบันทึกเอาไว้นะครับว่าชนชาติเยอรมันนั้นสามารถคิดค้นและผลิตนวัตกรรมที่มีมาตรฐานสูง และเป็นองค์ความรู้ของมนุษย์ที่นำไปใช้ในการพัฒนาต่อยอดวิทยาการต่างๆของชาติอื่นๆทั่วโลก บริษัทเยอรมันที่มีชื่อเสียงระดับโลกมากมายในปัจจุบันครับ เช่น Siemens หรือ Bosch บริษัทชั้นนำด้านวิศวกรรมของโลก SAP บริษัทนวัตกรรมการจัดการองค์กรที่ใช้กันทั่วโลก และ MERZAESTHETICS บริษัทนวัตกรรมความงามระดับโลก กับแนวความคิด Confidence to be อยู่คู่ทุกความมั่นใจของทุกคน ที่ทำให้เราได้พบกันในวันนี้ครับ แต่ก่อนที่เราจะได้รู้จัก MERZAESTHETICS กันมากขึ้น เรามาฟังเรื่องราวของวิวัฒนาการทางวิทยาการของชนชาติเยอรมัน หรือ The Story of German Innovations กันครับ สำหรับประเทศเยอรมนีที่เรารู้จักกันนั้น ในประวัติศาสตร์ถูกบันทึกเอาไว้นะครับว่าเกิดขึ้นอย่างเป็นทางการในปี 1871 นั่นคือหลังจากที่ไคเซอร์วิลเฮมที่ 1 หรือจักรพรรดิวิลเฮมที่ 1 แห่งอาณาจักรรัสเซียนั้น สามารถรวมรัฐต่างๆที่พูดภาษาเยอรมัน สมาพันธรัฐเยอรมันเหนือเข้ากับรัฐเยอรมันทางใต้เข้าด้วยกัน ภายใต้ชื่อจักรวรรดิเยอรมนี The German Empire นับตั้งแต่ยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมที่เริ่มต้นที่อังกฤษปลายศตวรรษที่ 18 ก็จริง แต่ว่าครับมันกระจายไปยังประเทศอื่นๆในยุโรปอย่างรวดเร็ว รวมถึงเยอรมนี ประเทศที่มีนักวิทยาศาสตร์จำนวนมากมายในทุกแขนง ไม่ว่าจะเป็นฟิสิกส์ เคมี การแพทย์ เภสัชกรรม นวัตกรรมสาขาต่างๆครับ เราจะพบนะครับว่าบริษัทหรือองค์กรสัญชาติเยอรมันจำนวนมากที่เราคุ้นเคยกันในปัจจุบันนี้ ก็ตั้งขึ้นในยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมระลอกที่ 2 ครับ กล่าวคือปลายศตวรรษที่ 19 เรื่องของการออกแบบ รูปแบบงานดีไซน์ หรือแนวคิดการตกแต่ง คนเยอรมันเองก็มีชื่อเสียงในเรื่องการผสานเทคโนโลยี หรือรูปแบบการใช้งานฟังก์ชันครับ ให้เข้ากับการดีไซน์ที่ทันสมัย ล้ำยุค รวมถึงการตัดทอนรายละเอียดและสิ่งที่ไม่จำเป็นออก เช่น แนวคิดการออกแบบมินิมอลิซึมหรือว่า less is more ที่หมายถึงความนิ่ง น้อย เรียบง่าย ของสถาปนิกชาวเยอรมันชื่อก้อง ลุดวิก มีส ฟอนเดโรส เพราะฉะนั้นพอพูดถึงบ้านของคนเยอรมันเอง ก็มีเอกลักษณ์ที่โดดเด่น และเป็นสัญลักษณ์ของการเปลี่ยนผ่านในยุคต่างๆ ของทวีปยุโรปมาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งทุกคนครับก็อาจจะพอสังเกตได้จากภาพจำลองของบ้านเมอร์สและดีไซน์อื่นๆในห้องนี้ครับ หนึ่งในอุตสาหกรรมที่เป็นความภาคภูมิใจและมีชื่อเสียงไปทั่วโลกก็คืออุตสาหกรรมยานยนต์ หรือว่าการเป็นผู้ผลิตรถยนต์ครับ เริ่มต้นจากการที่พวกเขานั้นเป็นต้นกำเนิดและคิดค้นรถยนต์ที่มีเครื่องยนต์สันดาปคันแรกของโลก จากฝีมือของวิศวกรนักประดิษฐ์ชาวเยอรมันคาร์ลเบนซ์ในปี 1885 และร่วมกันกับ Gottlieb Daimler สามารถดำเนินการจดสิทธิบัตรรถคันนี้ได้สำเร็จในต้นปี 1886 ซึ่งภายหลังครับได้กลายมาเป็นค่ายรถยนต์ Mercedes-Benz ที่ยิ่งใหญ่และโด่งดังไปทั่วโลก ยานยนต์ที่ได้รับการยอมรับในเรื่องนวัตกรรม ความก้าวหน้ารวมถึงความหรูหรากว่าแบรนด์สัญชาติอื่นๆ ย่อมต้องเป็นรถยนต์สัญชาติเยอรมันครับ เช่น Porsche BMW Volkswagen สำหรับสุดยอดเครื่องยนต์ที่คาร์ลเบนซ์ได้คิดค้นขึ้นนั้นนะครับ ประสบความสำเร็จและมีประโยชน์มากมาย และช่วยทำให้ผู้คนทั่วโลก เดินทางไปมาหาสู่กันได้ง่ายยิ่งขึ้น เพราะสำหรับเยอรมนีแล้ว วิวัฒนาการที่ไม่มีวันหยุด คือหัวใจของความก้าวหน้า ตอนต้นนั้นเราได้กล่าวแล้วนะครับว่านวัตกรรมเยอรมันก็โดดเด่นมากเรื่องของเคมีภัณฑ์และเวชภัณฑ์ หนึ่งในบริษัทที่ทำให้เราได้พบกันในวันนี้ก็คือ MERZAESTHETICS บริษัทนวัตกรรมความงามระดับโลก บริษัท MERZAESTHETICS เป็นส่วนหนึ่งของ Merz Group ครับ ที่ถือกำเนิดขึ้นในปี 1908 โดยนักเคมีชาวเยอรมันมิสเตอร์ฟรีดริช เมิร์ซในวัย 24 ปี ที่บ้านของตระกูลเมิร์ซที่เมืองแฟรงก์เฟิร์ต ซึ่งถือได้ว่าเป็นสำนักงานของเมิร์ซแห่งแรก และเป็นแรงบันดาลใจในการสร้าง Merz House ที่พวกเราทุกคนได้เข้าเยี่ยมชมในวันนี้แหละครับ Merz Group เองครับก่อตั้งมาเป็นเวลา 115 ปี และอยู่ภายใต้การบริหารของครอบครัวตระกูลเมิร์ซรุ่นที่ 4 ในปัจจุบัน ในฐานะองค์กรที่มีประวัติความเป็นมาอย่างยาวนานครับ Merz Group มีความมุ่งมั่นพัฒนาหลากหลายสาขามาโดยตลอด ตั้งแต่ผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพช่องปาก สู่การค้นผลิตภัณฑ์เพื่อโรคสมองเสื่อม และผลิตภัณฑ์เพื่อนวัตกรรมความงาม ได้แก่ สารลดเลือนริ้วรอย หรือเครื่องยกกระชับด้วยเทคโนโลยีอัลตราซาวด์ Merz Group มีการขยับขยายธุรกิจด้านสุขภาพ และสร้างจุดยืนใหม่ๆอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่จุดเริ่มต้นของการก่อตั้ง โดยได้มีการปรับโครงสร้างองค์กร และแตกย่อยออกเป็น 3 หน่วยธุรกิจ เพื่อโฟกัสในความเชี่ยวชาญที่แตกต่างกัน ได้แก่ MERZAESTHETICS นวัตกรรมเพื่อความงาม Merz Therapeutics และ Merz Life Care สำนักงานใหญ่ระดับโลกของ MERZAESTHETICS อยู่ที่เมืองราลี รัฐนอร์ทแคโรไลนา ประเทศสหรัฐอเมริกา จุดศูนย์กลางของธุรกิจที่ใหญ่ที่สุด และเป็นหนึ่งในตลาดที่มีการเจริญเติบโตเร็วที่สุดในโลก MERZAESTHETICS ประเทศไทย ก่อตั้งขึ้นในปี 2015 ปัจจุบันครับดำเนินกิจการในประเทศไทยมาก้าวเข้าสู่ปีที่ 8 แล้ว ไม่ใช่แค่อุตสาหกรรมทางเทคโนโลยีวิศวกรรมเท่านั้น แต่ชนชาติเยอรมันครับยังมีความโดดเด่นในเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมและสุนทรียะต่างๆ เช่น การประพันธ์ดนตรีคลาสสิก โดยนักประพันธ์เพลงที่มีชื่อเสียงระดับโลก 3 คนก็เป็นชาวเยอรมันครับ ได้แก่ 3B ก็คือบัค เบโธเฟน และบรามส์ ไปจนถึงมหากาพย์โอเปร่าของวากเนอร์ที่มีความโดดเด่นและมีชื่อเสียงมากกว่า100 ปี จนถึงทุกวันนี้ รู้หรือไม่ครับว่านิทานเรื่อง Snow White ก็มีต้นกำเนิดมาจากเยอรมนีเช่นเดียวกันนะครับ Snow White หรือภาษาเยอรมันว่า Schneeweißchen เป็นนิทานเด็กหรือว่า Kinder für Hausmärchen ที่ประพันธ์โดยพี่น้องตระกูลกริมครับ ก็คือ Die Brüder Grimm หรือว่า Die Gebrüder Grimm คนพี่ก็คือยาขอบครับ และคนน้องคือวิลเฮล์มเขาทั้งสองคนประพันธ์นิทานมากมายทีเดียวครับ และสำหรับเรื่อง Snow White นี้ วอลต์ ดิสนีย์ได้นำไปสร้างเป็นภาพยนตร์การ์ตูนเรื่อง Snow White กับคนแคระทั้ง 7 Snow White and the Seven Dwarfs ซึ่งออกฉายครั้งแรกในปีคริสตศักราช 1937 ซึ่งเป็นภาพยนตร์การ์ตูนเรื่องยาวเรื่องแรกของวอลต์ ดิสนีย์ด้วย พูดถึงดิสนีย์แล้วครับ งานสถาปัตยกรรมที่เป็นต้นแบบของปราสาทเจ้าหญิงนิทราจากภาพยนตร์การ์ตูนเรื่อง Sleeping Beauty ก็มีแรงบันดาลใจมาจากปราสาทในแคว้นบาวาเรีย ทางตอนใต้ของประเทศเยอรมนี ทุกคนอาจจะคุ้นชื่อปราสาทนี้ครับ และนั่นก็คือ Neuschwanstein ซึ่งเป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงของเยอรมันอีกด้วยนะครับ กลับมาดูผลิตภัณฑ์ที่เป็นหนึ่งในแบรนด์ที่มีชื่อเสียง และสร้างการยอมรับในวงการนวัตกรรมเสริมความงาม นั่นก็คือนวัตกรรมสารลดเลือนริ้วรอย หรือที่พวกเรารู้จักกันสั้นๆว่าโบนะครับ แน่นอนว่ามาตรฐานนวัตกรรมเยอรมันต้องสมบูรณ์แบบ และคุณภาพดีที่สุด ชื่อของดร.เยอร์เกน เฟรเวิร์ต คือบุคคลที่ผมอยากให้ทุกคนได้รู้จักครับ ดร.เฟรเวิร์ตคือนักชีวเคมีที่เป็นหัวหน้าคณะนักวิทยาศาสตร์ ที่ค้นคว้าวิจัย และคิดค้นผลิตภัณฑ์สารลดเลือนริ้วรอยของเมิร์ซจนประสบความสำเร็จ ออกสู่ท้องตลาดในปี 2005 ดร.เฟรเวิร์ตมีความภาคภูมิใจอย่างมาก ที่พวกเขาประสบความสำเร็จในการพัฒนาสารลดเลือนริ้วรอย หรือโบ ให้มีความบริสุทธิ์สูง ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีความโดดเด่นในท้องตลาดณเวลานี้ เพราะปราศจาก complexing protein และยังมีความเสถียรที่อุณหภูมิห้อง จวบจนปัจจุบันเป็นเวลาเกือบ 20 ปีที่โบของ MERZAESTHETICS ได้รับความไว้วางใจจากแพทย์ และผู้รับบริการในกว่า 50 ประเทศทั่วโลกทำให้มั่นใจได้ว่า ผู้คนทั่วโลกจะได้รับประสิทธิภาพและความปลอดภัยอย่างสูงสุด ขอบคุณที่ติดตามกันนะครับ และหวังว่าทุกท่านจะมีความมั่นใจในนวัตกรรมเยอรมันนะครับ